ง ให้เสียงภาษาไทยโดยน้องหมาหรือดอน ดอนซะซะฮ่าฮ่าแค่นั้นแหละบ๊ายบายไม่ไม่ใช่ละ มาภาคไม่ใช่เหรอโอเคมา อืม มาละ มาละ ของที่ได้ เออมาช้าหน่อยนะ มาเร็วอะเนี่ย เร็วแล้วล่ะช้ากว่าห้านาทีนะ โอ้ยน่ะ แล้วของล่ะ นี่ไงดาบไดมอนด์ แล้วเงินของฉันล่ะอยู่ไหน อยู่นี่ไง สามอันอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าฉันจำได้ว่าใช้สี่อันนะไม่เชื่องูดิ งั้นก็ดีนายดิฉันเอามาอีกอันนึงอ่ะน่ะ <laughs> เอามาได้แล้ว ได้ อะไร อืม เอาดาบเพชรขึ้นมาซะเอามา ไม่มีวันหรอกโอ้ยนี่คือการปล้นต่างหาก เอาไปนะของแลกเปลี่ยนของฉันล่ะ ขอบคุณมากเลยเอา Ender Pearl ไป เจ๋ง ไปซื้อขนมแป๊บ กินแต่ขนมนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้เลย ช่างเถอะอย่างน้อยฉันก็ได้ Ender Pearl มา